สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนมานำเสนออีกอย่างหนึ่งนะคะ บอนตัวนี้ชื่อมิตรไมตรีจ้ะ เขาเป็นบอนที่สวยเนาะ คล้ายๆ รูปทรงคล้ายๆต้นบัวนะคะ ป้าสุว่า ใบก็สวยคล้ายกำมะหยี่เลยค่ะ ดูสิคะ มีความ นุ่มในสายตาคล้ายๆกำมะหยี่ที่เขากระจายไปด้วยความสีแดงค่อยๆกระจายไปขอบใบ นะคะ ผู้ตั้งชื่อคือคุณ Nut Waravut นะคะ แต่ผู้ผลิตผู้ผสมนะคะ คืออาจารย์ไมตรี ตรีภาคนะคะ เขาก็เลย ชื่อมิตรไมตรี เป็นบอนทรงใบยาว พื้นเขียว ตรงกลางแดงกระจายออกไปนะคะ กระดูกและเส้นตรงกลางสีขาว ก้านก็ สีเขียว สีเดียวกับ ใบนะคะ คอใบก็สีขาว เป็นบอนที่ สวยมากนะคะ มันดูเด่นดูแบบเหมือน เวลาเราถ่ายภาพ ใบบัวใบบัวหลวงใช่ไหมคะ ที่อยู่กลางสระ จะลักษณะนั้นเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเนี่ย แล้วรูปใบของเขามันจะเหมือน ชามนะคะป้าสุจะเรียกว่าอะไรดีเป็นห่อๆอย่างนั้นนะคะ มีทรงห่อแล้วกว้างเป็นบอนไทย บอนไทยจะใบดกเนาะ ไม่ค่อยทิ้งใบ คือปกติแล้วถ้ามีหลอดขึ้นมาใหม่เนี่ย บอนเหล่านี้จะทิ้งใบใช่ไหมคะ แต่เนี่ยเขาไม่เห็นจะทิ้งใบ เขาก็จะแก่ไปแล้วใบโทรมๆป้าสุก็จะตัดเขาทิ้งไป แต่ว่า จะให้เขาเหี่ยวทิ้งใบอย่างนั้นเขาก็ไม่ไม่ทำนะคะ แปลกเหมือนกันบอนไทยใบดกดีจังเลย มิตรไมตรีลูกๆหลานๆหาไปสะสมนะคะ สวยดี มองดูเห็นเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ รูปขอบใบ เขาชอบดินร่วนซุยนะคะ ดินใบก้ามปู หรือผสมเยอะๆนะหรือแบบใบพืชใบ อะไรที่มันแห้งแล้วนะคะมาผสมกับดิน เขาชอบน้ำเยอะๆนะคะ แช่น้ำไว้ เขาจะได้ไม่ทิ้งใบ ดูก้านใบสิคะเนี่ย ก้านใบสีเขียวๆ เราปลูกก็ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อให้เขา โตและงาม หรือจะใส่ อย่างโบราณเขาก็จะใส่อะไรนะผงชูรสเหรอคะ บ้านสุก็บ้านป้าสุก็ไม่ค่อยได้ ใส่อะไรหรอกค่ะ ให้เขาโตโดยธรรมชาติเลย รูปทรงเขาสง่ามากเห็นไหมคะ ใบก้านแข็งด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่า จะลมพัดแล้วจะหักง่ายๆ ก้านเขาแข็งค่ะ ใบเป็นรูปชามสวยเลย ป้าสุเคยเห็นภาพที่เขาถ่ายเอ่อ ใบบัวนะคะ เขาลักษณะนั้นเลยนะคะ ใบบัว ต้นนี้มีคนมาขอซื้อมากมายเลย ตามเคยค่ะ ยังไม่ได้ผ่าหัวเลย ตั้งแต่เขาเกิดมา เดี๋ยวคงได้ผ่านะคะ ชมแล้วก็ไปหาต้นเล็กๆกันนะคะ ใน อะไรนะ Lazada น่าจะมีหรือเปล่าคะ ต้นเล็กๆ ดูใบเขาสิคะ สวยขนาดไหนนะคะ น่าชื่นชม ดูแล้วแบบ อือหือ เนาะ ดูทะใต้ใบเลยค่ะ เขาเรียกท้องใบใช่ไหมคะ ก้านยังขาวชัดได้เห็นเลยค่ะ โคนใบก็ก้านยังขาวอยู่นะคะ โอ้ คอใบสีขาว กระดูกใบนี่เห็นชัดเลยความเด่นของกระดูกใบ ด้านหลังของใบนะคะ อันนี้ บอนของเราเองเราพลิกยังไงก็ได้ ถ้าบอนคนอื่นคงพลิกแบบนี้ไม่ได้เขาคงโกรธละค่ะ ป้าสุพลิกให้ลูกหลานดูนะคะ มีความ นุ่มมือ ไม่ได้แข็งกระด้างอย่างนั้นนะคะ มีความนุ่มมือใบใหญ่สองฝ่ามือป้าสุเลยนะคะน่ะ เวลาที่เอามือไปทาบแล้วอะแต่ละอันเห็นไหมคะ โอ้ สวยงาม ใบข้างล่างเห็นไหมคะน่ะเขา ไม่ตกใบเขาเรียกไม่ตกไม่ทิ้งอะค่ะ ไม่ทิ้งใบจนผุละจน หลอดใหม่ขึ้นละ ใบเก่าก็ยังอยู่อย่างนั้นนะคะ รอวันทรุดโทรมแล้วป้าสุก็ตัดเขาทิ้งไป มิตรไมตรีนะคะ ชื่อคล้ายผู้ผลิตผู้ผสมนะคะ อาจารย์ไมตรี เป็นผู้ผสมนะคะ ต้องให้เกียรติท่านหน่อยท่านอุตส่าห์ผลิต มาได้สวยงามขนาดนี้ ในบางพันธุ์ของบาง ของฟาร์มใหญ่ๆเขาจะเป็น ใบไม่ได้สีเขียวนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกลายพันธุ์หรือ เรียกอะไรล่ะ ภาษาบอนเนี่ยป้าสุก็เรียกไม่ค่อยถูก ป้าสุคงเรียกว่ากลายพันธุ์นะคะ เพราะในฟาร์มใหญ่ๆก็เห็นเขาจำหน่ายก็จะเป็น ใบออกขาวชมพูนะคะ ตรงตรงส่วนที่เขียวเนี่ยค่ะ ขาวชมพูแดง แต่ป้าสุก็ว่ามันสวยดีนะคะเนี่ย สีเขียวตัดกับสีแดง ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ยิ่งกระดูกขาวด้วย มันก็ทำให้รู้สึกว่า เขาเด่นมาก เขาจะไม่จืดชืด นะคะ แปลแผงเออแผงเขาเรียกว่าแผงสิคะ ป้าสุก็เรียกไม่ถูก เขาน่าจะแผงมาจากอันเดิมๆที่อาจารย์ไมตรีเป็นผู้ผลิต พอหัวแก่ๆเขาผ่าออกมาก็จะเป็นได้ประมาณนี้เปล่าคะ ส่วนป้าสุผ่าแล้วจะกลับไปแผลงเป็นสีขาวๆชมพูเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ แต่คงต้องลองนะคะ ดูความเด่นชัดของลายสิคะ เหมือนลายกระหนกเลยค่ะ สมัยก่อนก็ต้องเรียกลายกระหนกใช่ไหมคะ สวยมาก มีความเหมือนกำมะหยี่นะคะ ใบเขานุ่มๆ รูปแล้วแบบ นุ่มๆเหมือนกำมะหยี่ อ่า วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าสุด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆป้าสุจะหาบอนสีมาให้ดูใหม่นะคะ หวัดดีจ้า